แล้วก็ลูกชายลูกสาวเขาใช่ไหม เดี๋ยวลูกสาวเขา พอผมขึ้นศาลก็ที่บอกลูกสาวก็อยู่ที่ว่าแล้วนะ บอกว่าย่ายายตั้งแต่เวลานี้อยากเอา คุณแม่ประสานเรื่องยามาอยู่บ้านแล้วนะอย่าทักท้วงอะไรเลยนะแม่นะกะลีน้ำให้แม่กิน แม่แม่ประสานยาแม่ก็ทำมาเหนื่อยมากพอสมควรแล้วพักผ่อนแม่กินน้ำกินข้าวก็ ออกจากรถลงจากบันไดวัดเรียนเรียกด้วยเรียนเรียกด้วยนะ แล้วลุงทุกคนมาถึงบ้านมาก็คุกเข่าลงบอกแม่ ปัญญาบ้านเราแล้วลุงก็อยู่บ้านเรานะ ทิ้งทิ้งทิ้งเนี่ยเดี๋ยวทิ้งทิ้งทิ้งวะ เห็นเป็นห้องหรือเปล่าเอา ฮะ เอาอ่ะ จับตัวกูไหม ใหม่ๆเยอะมึง เหมือนเดิมเลยเอามาตรงนี้
เออมันได้หลับ
แต่น้ำเปล่าแล้วแกนะ
หลับเนาะมันแม่หลับ
ไม่ได้เพิ่งไปไหนกันนะครับอาเจ๊เดินกันเลย
อืม
แต่เจ๊เปิดทางหน่อยครับ
อืมเจ๊
พี่พี่จะฝังทาง
อ่ะ
เออจะฝังทาง
อืม
พี่ทำกูไปพี่ ทำทำตำรวจกูไป
เอาใครจะดูอีกเชิญครับใครจะดูอีกเชิญนะครับอ่าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย อ่าสบายแล้วเนาะเข้าไปสบายแล้วยายยายเนาะสบายแล้วยายนะครับ บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านเลขที่เท่าไหร่สับเลอบ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะห้าแปดแปดอ่าแปดห้าครับบ้านเลขที่ใหม่แปดห้านะ เออ
คนหามสี่คนครับ
อ้าว
บ้านชาวบ้านชาวบ้านยกยก
เออยกวางรับรับรับข้างล่างรับข้างล่างรับข้างล่างรับล่างรับล่างเร็วเร็วรับล่างรับล่างด้วยรับล่างมือรับล่างอ่าเดี๋ยว เอเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด
ยกยกยก ยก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  หลังนิดนึง
หลังนิดนึง หันทางนู้นหน่อย อ่าใช่ใช่ได้กึ่งกลางดู ได้โอเค
รอแป๊บนึงนะ เอาลูกเข้ามาลูกหลานเข้ามาเจ๊เข้ามานี่
เอาลูกเข้ามาเลยลูกเข้ามา
เจ๊เข้ามาเลยลูกหลานเข้ามาเข้ามาเจ๊เข้ามานี่ลูกสาวเข้ามานี่มา อ่ะหลาน เลี้ยงเข้ามาตรงนี้กันเลยลูกเขยลูกสะใภ้เข้ามาใกล้ๆกันเลยเข้ามาเข้ามาใกล้ๆกันเลย
อืม
เข้ามาใกล้ๆกันเอาเข้าไปจับหีบเลย
เออจับ จับ
เอาเข็นบอกเขาด้วย
หยิบมา แม่ไปสู่นิพพาน
ภรรยาไปสวรรค์
เอ่อไปสวรรค์นิพพาน
อยู่ไปอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะ
นิพพานสวรรค์นิพพานนะอ่าท่านไปสบายแล้ว ท่านไม่ไปไหนไกลท่านอยู่ในหัวใจของเราทุกคน ครับ อืม เรียบร้อยนะครับ มีลูกสาวคนเล็กเขานะ ลูกสาวคนเล็กก็ชื่ออะไรคนที่ถือรูป ลูกสาวคนเล็กชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร ลูกสาวคนเล็กชื่ออะไร อ่ะ ไม่ได้ยิน
ตา
ตา ฮะชื่อตาอ๋อชื่อตานะโอเค
ตออาตา
ตา เครื่องรถแล้วเนาะ อ่าบอกแม่ลง ลงบันไดบอกแม่ลงบันไดนะ อ่าบันไดเมน หนึ่งแปดสี่สาม
โลปากันโตเวทนากันโตสัญญากันโต อารังกันโตเว ตกตม ปากันโตยังเกเจโรปางเตตานาคตปะโจปานังอาจาตังวาปะเหตาวาโอวาสันติเกวาเตอาจางอภิสังโยกิตวะอภิสังกิเปตวาอายังรุจติรูปาขันโตสังฆโหอสังอโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆมโนอภามา กโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนะ
ครับสำหรับการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับคุณแม่ประสาน พระจุกไวยปัญญานะครับ แล้วก็ได้เสร็จพิธี วันนี้ซึ่งตรงกับวัน พุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งเป็นวันประชุมเพลิง วันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณนายสุภวัฒน์บุญลาภรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับ เป็นประธานทอดผ้าไตรบางสกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิง ขอบคุณพันจ่าตรีเมธาเจริญรองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับขอบคุณคณะผู้บริหารทุกท่านและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวันยาวทุกท่าน ที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเพลิง คุณแม่ สารไวยปัญญานะครับ ครับวันนี้ผมเรือตรีวิสัยพินันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวเป็นพิธีกร ในงานประชุมเพลิง ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วม ในงานประชุมเพลิงครับ วันนี้สวัสดีครับ